สวัสดีค่ะ ดิฉันกมลวรรณเรืองรัตน์สุนทร คณะศิษย์อาจารย์ยอด จากช่อง JiG Amulet รายงานตัวค่ะ ท่านผู้ฟังทุกท่านคะ และสำหรับวันนี้ JiG Amulet ก็มีเรื่องเล่าเกี่ยวกับสงครามครั้งสุดท้ายของสมเด็จพระนเรศวร ตอนพบเหตุอัศจรรย์ที่พระสถูปเมืองงาย นำมาเล่าให้ทุกท่านได้ฟังกันค่ะ หลังจากคลิปที่แล้วที่ JiG Amulet ได้เล่าเกี่ยวกับการเดินทางไปสำรวจพื้นที่ที่สมเด็จพระนเรศวรยกทัพผ่านรัฐฉาน เพื่อทำการรบกับพม่าไปนะคะ และสำหรับคลิปนี้เรามาฟังเรื่องต่อจากนั้นกันนะคะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ ตอนพบเหตุอัศจรรย์ที่พระสถูปเมืองงาย เราออกเดินทางจากเชียงใหม่ 3 โมงเช้า ท้องฟ้าแจ่มใส เมื่อคืนฝนตกไม่มาก พอใกล้สว่างก็หยุด คุณลุงภราดรมั่นใจว่าจะเก็บภาพสถานที่สำคัญสำคัญ เช่น พระสถูปที่เมืองงาย และที่บ้านอรุโณทัยได้มาก รถแล่นผ่านแม่ริม แดดร้อนเปรี้ยง แต่พอเข้าเชียงดาวก็ครึ้มมาหน่อย เนื่องจากมีป่าไม้และดอยสูง แต่คุณภราดรก็ยังมั่นใจว่าฝนจะไม่ตก พอหลุดจากเชียงดาว ข้ามลำน้ำแม่แตง รถแล่นอีกเดียว ก็ถึงเมืองงาย ตรงไปเป็นหนองอุ หรือบ้านอรุโณทัย รถของเราเลี้ยวซ้ายเข้าไปยังพระสถูป รถบรรทุกข้าวของและอุปกรณ์เต็มคัน จึงขับค่อนข้างที่จะอุ้ยอ้าย เลี้ยวทีก็เอนไป เหมือนสำนักงานเคลื่อนที่ พอดีเจอเข้ากับบ้านช่องที่ปลูกกันอย่างหนาแน่น ราวกับจะเข้าผิดทาง เราเลยไม่สนใจอาการเอียงตัวของรถ พากันกวาดตามองไปข้างหน้า ซึ่งก็เห็นแต่ที่อยู่อาศัยของชาวบ้าน สมัยก่อนนั้นโล่งเตียน พระสถูปคล้ายกับจะตั้งอยู่กลางทุ่งนา เราสงสัยจึงจอดรถถามชาวบ้าน เขาก็บอกว่าใช่ที่นี่ เรามาไม่ผิด พระสถูปอยู่เลยตลาดเข้าไปอีกราว500 เมตร มาครั้งก่อนยังไม่มีตลาด ขณะนี้มีตลาดและชุมชนเกิดขึ้น แสดงว่าเมืองงายเปลี่ยนแปลงไปมาก รถเราเลี้ยวซ้ายอีกที ผ่านบ้านพักที่อยู่อาศัย สุดถนนก็มองเห็นกำแพงอยู่ข้างหน้า มีประตูทางเข้า หน้าประตูมีป้ายเขียนว่า พระสถูปนเรศวร ใต้ลงมาเป็นรูปปั้นไก่ ตั้งอยู่6ตัว อันเป็นสัญลักษณ์ ภายในและเห็นตัวพระสถูปสีขาวตั้งตระหง่าน สมัยที่มาครั้งแรกยังไม่มีกำแพงล้อม และไม่มีรูปปั้นไก่ แต่ตอนนี้สองฟากถนนที่รถแล่นเข้าไป มีรูปปั้นไก่ตั้งอยู่เรียงราย ซ้ายมือมีสระน้ำขนาดใหญ่ และด้านข้างสถูป ก็มีร้านดอกไม้ธูปเทียนให้บริการ แถมยังมีขนมปังและก๋วยเตี๋ยวขายด้วย บริเวณด้านหลังเป็นค่ายที่สร้างขึ้นมาใหม่อย่างถาวร ครั้งที่แล้วที่มายังเป็นค่ายที่สร้างขึ้นมาชั่วคราว ค่ายนี้เป็นค่ายที่สมเด็จพระนเรศวรหยุดพักทัพ ก่อนที่จะยกทัพผ่านหนองอุ หรือบ้านอรุโณทัย ไปออกชายแดนที่กิ่วผาวอก คำว่างาย เป็นภาษาพื้นบ้านไทยใหญ่ที่มีความหมายว่ารุ่งอรุณ สันนิษฐานว่าสมเด็จพระนเรศวรจะยกทัพมาถึงที่นี่เป็นเวลาสว่าง หรือว่าจะมีชื่อนี้อยู่แล้วก็ไม่ทราบได้ แต่เป็นที่น่าสังเกตว่าทุกแห่งที่เป็นอนุสรณ์สมเด็จพระนเรศวรจะต้องมีรูปปั้นไก่ประดับ ที่หน้าค่ายนี้ก็เช่นกัน มีรูปปั้นไก่ประดับไว้เต็มไปหมด คงเหมือนกับที่ฐานพระสถูป ก็มีรูปปั้นไก่อยู่รอบๆ ตามเหลี่ยมมุม รอบฐานชั้นที่สอง มีรูปปั้นบอกเล่าเหตุการณ์สำคัญๆ เกี่ยวกับสมเด็จพระนเรศวร เช่น ข้าพระแสงดาบปีนค่าย การทำยุทธหัตถี เหลี่ยมด้านหลังเป็นรูปสมเด็จพระนเรศวรประทับยืน พระหัตถ์ขวาทรงพระสุวรรณพิงคาร พระหัตถ์ซ้ายทรงพระแสงดาบ ทางการสร้างแท่นบูชาเอาไว้สำหรับเป็นที่สักการะบูชา คุณลุงภราดรเห็นผู้หญิงสาวสองคนกำลังมากราบไหว้ สอบถามได้ความว่ามีบ้านอยู่ในย่านนี้ พวกเธอพากันมากราบไหว้ ขอพร ซึ่งก็ได้ผลอย่างไม่น่าเชื่อ ขณะนั้นท้องฟ้าแจ่มใส ลุงภราดรเดินไปซื้อดอกไม้ธูปเทียน เพื่อมาสักการะบูชา บอกกล่าวพระองค์ท่าน ว่าจะขออนุญาตเขียนประวัติการรบของพระองค์ท่าน หากผิดพลั้งประการใดก็ขอได้โปรดอภัยด้วย และเพื่อให้เห็นสภาพสนามรบจริง จึงต้องเดินทางขึ้นมาสำรวจให้แน่ชัด จากนั้นก็ขอพรพระองค์ท่าน ขอให้พระองค์ท่านช่วยอำนวยความสะดวกในการเดินทางและเก็บข้อมูลต่างๆ สุดท้ายตามธรรมเนียมก็ขอให้พระองค์ท่านดลบันดาลความสำเร็จในการเขียนครั้งนี้ด้วย หลังจากจุดธูปเทียนบอกกล่าวเสร็จ ลุงภราดรก็ไปเดินชมค่ายที่อยู่ด้านหลังสุด ที่หน้าค่ายมีป้ายจารึกไว้ว่า ค่ายหลวงที่ประทับสมเด็จพระนเรศวรมหาราชจำลอง กรมศิลปากรได้จัดสร้างขึ้น เพื่อเทิดพระเกียรติสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ในคราวที่เสด็จยาตราทัพ ผ่านเมืองงายไปสู่เมืองอังวะ เมื่อปีพุทธศักราช 2147 ถึง 2148 แต่ทรงพระประชวรระหว่างทางเสด็จสวรรคตที่เมืองหางเสียก่อน ค่ายหลวงจำลองนี้สร้างขึ้นเนื่องในวโรกาสที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถทรงมาประกอบพิธีบวงสรวงและเปิดพระสถูปเจดีย์สมเด็จพระนเรศวรมหาราชนุสรณ์เมื่อวันที่ 25 มกราคม พุทธศักราช 2515 ลุงภราดรเดินสำรวจค่ายเสร็จแล้ว เดินกลับมาที่หน้าพระสถูป เห็นเต็นท์กางอยู่ด้านหน้า เลยเข้าไปดู ก็ได้เห็นภาพเขียนเหตุการณ์ต่างๆ ทั้งการขึ้นครองราชย์ การรบครั้งที่หนึ่ง ครั้งที่สอง ตลอดจนการนำทัพไปตีเขมร ลุงภราดรถ่ายภาพเหล่านี้ไว้ทั้งหมด เพื่อเอาไว้ประกอบเรื่อง แล้วก็เกิดความอัศจรรย์ขึ้นอย่างคาดไม่ถึง เมื่อลุงภราดรเดินชมพระสถูป และถ่ายรูปเรียบร้อยแล้ว ฝนก็ตั้งเค้าทะมึนขึ้นมา แล้วก็ตกลงมาอย่างหนัก น่าประหลาดที่สุด ซึ่งก่อนหน้านี้ไม่มีเค้าฝนว่าจะตกเลย แล้วอยู่ๆ เมื่อลุงภราดรเดินชม และถ่ายรูปเสร็จ ฝนก็เทลงมา ถ้าไม่เรียกว่าประหลาด แล้วจะเรียกว่าอะไร ถือเป็นเรื่องไม่น่าเชื่อ ลุงภราดรบอกว่า เคยได้ยินมาเหมือนกัน ว่าคนที่มากราบไหว้ ซึ่งถือว่าพระองค์ท่านเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ได้พบอภินิหาร หรือว่าปาฏิหาริย์ก็ได้เกิดขึ้นเสมอๆ และครั้งนี้ก็ได้เกิดกับตัวคุณลุงเอง ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับเรื่องเล่าสงครามครั้งสุดท้ายของสมเด็จพระนเรศวร ตอนพบเหตุอัศจรรย์ที่พระสถูปเมืองงาย อาจจะมีคำราชาศัพท์บางคำที่ท่านผู้ฟังไม่เคยได้ยินนะคะ เช่น พระสุวรรณพิงคาร หมายถึงเต้าน้ำที่ทำด้วยทองคำค่ะสำหรับในคลิปนี้ JiG Amulet ก็ได้นำภาพถ่ายต้นฉบับของการลงพื้นที่สำรวจของคุณลุงภราดรลงไปในคลิปด้วยนะคะ เพื่อให้ท่านผู้ชมได้เห็นภาพประกอบการเล่าเรื่องค่ะ คลิปนี้ก็ต้องขอลาท่านผู้ชมแต่เพียงเท่านี้นะคะ ฝากติดตามเรื่องเล่าตอนต่อไปของสงครามครั้งสุดท้ายของสมเด็จพระนเรศวรด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง JiG Amulet ด้วยนะคะ ขอบพระคุณที่รับฟัง แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ สามารถรับชมคลิปวิดีโอเพิ่มเติมได้ที่ YouTube ช่อง JiG Amulet ค่ะ